ปาเจโร่นะคะ ร้อยเจ็ดสิบแปด นะคะ คันนี้มาจัดเต็มนะคะเท่า ดี เจ อาร์ ค่ะ เปลี่ยนแฮนด์แคสแล้วก็ข้างหน้าจะใส่เกลียวสดนะคะ เกลียวสดยาวค่ะ แล้วก็พักเดิม เป็นพักเดิมดีโวนะคะ ดีโวมาผ่าใส่ ค่ะ แล้วก็แปลงใส่ข้างหลังก็ใส่ปลายสวยงามนะคะ อันนี้พักเดิมนะคะ อันนี้พักเดิมของมิตซู แล้วก็แคทเดิมนะคะ อันนี้ ช่างกำลังเก็บงานค่ะ อ่า เดี๋ยวมาฟังเสียงกันนะคะ เนี่ยค่ะ เสียงโบออกฟู่ๆนะคะ เสียงโบเพราะๆนะคะ ปาเจโร่ ร้อยเจ็ดสิบแปด นะคะ ขอบคุณค่ะ